มาที่หุ้นเด่นกันไหนๆวันนี้ ก็สหรัฐกับจีนเขาอุตส่าห์สร้างเซอร์ไพรส์เชิงบวกให้กับเราแล้วผมก็เลย
<chuckles> ใช่
ต้องเลือกในกลุ่มนี้ก่อนนะพวก global play พวก
ฮะ
commodity ระยะสั้นนะฮะก็คือวันนี้เลือก TOP มา จะเห็นว่าคำแนะนำเราเป็นเก็งกำไรนะเราไม่ได้เป็นแบบซื้อ
เราต้องก็ย้ำว่าย้ำนะครับเก็งกำไร
นะครับเป็นเก็งกำไรนะเพราะว่า งบออกมาแล้วนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าไฮไลท์มันอยู่ที่เรื่องของประเด็นบวกจากการเจรจาการค้าสหรัฐกับจีนแล้วก็เรื่องของค่าการกลั่นนะเดี๋ยวให้พี่กดช่วยอัปเดตนิดนึงนะว่า
ครับ ครับ
outlook เป็นยังไงนะครับ
ก็ Q1 โอเคก็ดีผมว่ามันก็น่าจะดีกว่าที่อาจตลาดคาดนี่หมายว่ามันคำนวณยาก
ถ้าเน็ตเนี่ยมันดีกว่าคาดเพราะว่าตลาดคาดประมาณ 3,000 ออกมา 3,500 นะแต่เป็น stock gain
เพราะมันเป็นเรื่องของ stock gain นะเป็นเรื่อง stock gain แต่ว่ากำไรปกติเนี่ยอาจจะลดลงเพราะว่าค่าการกลั่นมันลงในช่วงไตรมาสที่ 1อยู่แล้ว
Q1
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าไตรมาส1เนี่ยดูผ่านไปแล้ว งั้นมาดู Q2 เนี่ยผมว่าน่าจะสำคัญกว่า
ครับ
เพราะ Q2 เนี่ยตอนนี้ค่าการกลั่น6เหรียญ7เหรียญนะณบัดนาวเนี่ยนะครับก็ถือว่าดีมากกว่าไตรมาสที่1ค่อนข้างเยอะ แล้วน่าจะทำให้กำไรเนี่ยดีกว่านี้อีกเกือบจะเป็นเท่าตัวได้นะครับแต่คงต้องไปรอว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่มันลงมาอาจจะมี stock loss เกิดขึ้นแต่
นะ กับปิโตด้วยไหมพี่กบ
กับปิโตด้วยนะครับแต่ว่า stock loss เนี่ยต้องไปดูสิ้นไตรมาสจะดูแค่สั้นๆไม่ได้ต้องดูว่าสิ้นไตรมาสเนี่ยไม่แน่นะครับราคาน้ำมันอาจจะขึ้นมา
ใช่
ใกล้ๆกับ Q1 ก็ได้งั้น stock loss อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นแต่ว่าประเด็นก็คือค่าการกลั่นวันนี้ดีมากแล้วก็มันจะไปหนุนแง่ความผ่อนคลายเรื่องของการเจรจาการค้า
การกัน ครับ
ซึ่งตรงนี้คนก็จะ คลายความวิตกกังวลไปละเรื่องของ
ใช่
demand ในฝั่งของ demand ทั้งน้ำมันทั้งปิโตรเคมีนะครับก็จะเพิ่ม
ครับ
sentiment ในเชิงบวกเข้ามาให้กับ TOP ซึ่งผมว่าอันนี้ก็น่าจะส่งผลบวกต่อเนื่องด้วยค่าการกลั่นที่ยังยืนสูงที่ประมาณ 5-6% 5-6 เหรียญต่อบาร์เรล
ครับ
นะครับก็ น่าจะเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับราคาที่ consensus ให้ก็ประมาณ28 บาทนะครับ
29 บาทประมาณนี้
29 บาทประมาณนี้นะครับมา
ครับผมก็ยังพอมี gap ให้ trading กัน
ยังพอมีบ้างครับ
นะครับวันนี้เลือก TOP นะฮะหุ้นแนะนำวันที่13พฤษภาคมแนะนำเก็งกำไรนะครับ
ครับผม